ดึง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 
ซันนี่ทำไมหนูขดตัวเป็นก้อนกลมขนาดนั้นลูกไหนออกมาเล่นกับแม่หน่อยค่ะ เอ้ยฉันนี่ง่วงอะค่ะเอ้ยฉันนี่ขอนอนต่อได้ไหมเออของกินเหรอฉันนี่อยากกินนะแต่ถ้าขยับมันจะร่วงฉันนี่ไปนอนแล้วนะฉันนี่ง่วงแล้วอย่าจับมือได้ไหมยิ่งขดตัวเป็นก้อนกลมเลย
น่ารัก เหรอเราจะไปนอนแล้วเหรอ อ๋อไปนอนแล้วอื ม
จ้าอย่ามายุ่งกับฉันนี่ฉันนี่ขอนอนก่อนนะ ส่วนลูฟี่ เอ้ยเอาผมมาไว้ทำไมตรงนี้นี่
ครับยูฟี่เหรอครับ
โอ้ไม่เข้าใจเลย อะไรมึงน่ารักหรือไง
ว้าวยูฟี่ทำอะไร
โอ้
สาวหรือว่า
นี่ยังอ่ะ
ผม
โอ้ผมมึงหล่อคือกันนี่นี่
เห็นขนผมไหมครับ
อ้าวมีของกินได้วยเหรอโอ้ยผมกินหมดแล้ว ผมมากินหมดทุกอย่างเลยครับ แต่ดูท่าผมซะก่อนท่าผมเท่หรือเปล่า ขนาดท่าจริงผมผมยังเท่เลย โอ้ยสาวๆไม่หลงได้ยังไง ดูท่าแต่ละท่าของผมซะก่อน
มองกล้องด้วยเหรอลูกอืม
เออผมก็มองกล้องเป็นธรรมดาแหละผมมันเท่อะครับ
มองกล้องด้วยเหรอครับอืม
เออ อะไรอีกยังไม่ไปอีกเหรอ นั่น เอามาล่อผมอีกแล้ว ถ้าไม่ให้ดีๆแล้วแล้วจะให้ผมทำไงอ่ะเอ้ยอียังวะ นั่น
ดึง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 
กวนผมอีกละ โอ้ให้ดีๆก็ไม่ให้ โอ้จะให้ดีๆไหม นี่ตะปบเลย
โอ้
โอ้รู้จักผมน้อยเกินไปซะแล้ว ผมมันลูฟี่หรือฟานะ
<laughs>
ไม่รู้จักเหรออ๋อโอเค
มันคือเท่แท้